เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปวิธีฝึกนกให้เชื่องกันนะครับ มาลูกขึ้นมือพ่อมาเร็ว มอค่าลูกเร็ว มอค่ามาเก่งมากลูก เก่งมากครับลูก วิธีฝึกนกให้เชื่องสำหรับผมมีหกข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเรียกชื่อน้องบ่อยๆนะครับมอค่ามอค่าเอ้ยมอค่าลูกอ่ายืนดีๆยืนมือมือพ่อลูกมอค่า มอค่าลูกโอ้กระโดดใส่กล้องมอค่าไม่เอาลูกมอค่า มอค่าลูก มอค่าครับ มอค่า มอค่าสุดหล่อ มอค่าอ้าวมอค่า มอค่าลูก มอค่าครับ มอค่า มอค่าครับลูก มอค่า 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 เรียกชื่อน้องบ่อยๆนะครับให้น้องจำชื่อน้องได้นะครับ มอค่าครับลูกมอค่า มอค่า มอค่า วิธีที่สองคือเรียกชื่อแล้วให้เดินมาหานะครับมอค่าลูกมอค่าครับมอค่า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  มอค่ามาหาพ่อหน่อยลูกมอค่าลูกมอค่า มอค่า มอค่าลูกเออเก่งมากลูกเก่งมากลูกเก่งมากลูกเอาอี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 กมอค่า มอค่าครับลูกมอค่า มอค่า มอค่า มอค่าเดินมาลูกมอค่าเร็วเก่งมากมอค่าเร็วมอค่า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  เก่งมากครับลูก เก่งจังเลย อีกรอบนะลูกนะมอค่ามอค่าครับลูกมอค่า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 เร็วเร็ว เดินมาลูกเดินมาลูกเดินมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมือพ่อขึ้นมือพ่อเร็วเร็วเร็วอีกรอบนะลูกมอค่าเร็วมอค่าครับมอค่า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 เก่งมากมอค่า เก่งมากลูกอ้าวเดินมาถึงนี่เหรอลูก ข้อที่สามนะครับฝึกนกให้ขึ้นมือบ่อยๆนะครับอ่ะคอฟฟี่ขึ้นมือพ่อลูกคอฟฟี่เร็ว ขึ้นมือพ่อเก่งมากลูกเก่งมาก อ้าวลองใหม่นะลูกนะอ่ะ อ่ะขึ้นมือพ่อ คอฟฟี่ ขึ้นมือพ่อลูกเร็ว เก่งมากคอฟฟี่ อีกครั้งนึงอีกครั้งหนึ่ง อ่าลูกขึ้นมือพ่อลูก คอฟฟี่เร็ว คอฟฟี่ครับขึ้นมือพ่อ อ่าเร็ว คอฟฟี่ขึ้นมือพ่อเร็ว มาฟี่มาเร็ว เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากครับลูกคอฟฟี่ ฝึกขึ้นมือบ่อยๆนะครับนกจะได้ชินนะและเชื่องนะครับ ไหนลองเกาะคอสิลูกเก่งมากเก่งมากลูกอ่ะขึ้นมือพ่ออีกรอบนึงโอ้โหน่ารักที่สุด เก่งมากครับลูก ข้อที่สี่นะครับเราต้องพยายามเล่นกับนกบ่อยๆนะครับ มอค่ามา โอ้ ลูก มาเร็วมาเร็วขึ้น ขึ้นมือหน่อยขึ้นมือหน่อยเออเออมาลูกมา อ่าบิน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  ขึ้นมือพ่อ ขึ้นมือเร็ว ขึ้นมือมา ลูบหน่อยลูบหน่อยลูบหน่อยโอ้ น่ารักมากลูกไหนไหนไหนลูบท้องหน่อย ลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยอ่ะลูบแก้มหน่อยลูบแก้มหน่อย ลูบหลังหน่อยนะลูกนะมอคค่าลูบหลังหน่อยลูก ข้อที่ห้านะครับคือการใช้มือจับสัมผัสนกนะครับ นี่ครับมอคค่าขึ้นมือพ่อเลยลูก เก่งมากลูก เก่งมากครับลูก อ่ะขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นมือพ่อหน่อยลูก ขึ้นมือพ่อหน่อยครับลูกเร็ว อ่ะขึ้นมือลูกเออ พอน้องขึ้นมือแล้วก็ลูบน้องนะครับ สัมผัสบ่อยๆนะครับ การจับแบบนี้ห้ามเลยนะครับอย่างนี้ครับห้ามนะครับนกจะกลัวมาก ช้อนใต้ท้องนะครับเดี๋ยวนกจะขึ้นมือมาเองครับ มอค่าเล่นกับพ่อหน่อยลูก ปึ๊บอ่า ลูบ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 หัวลูบหัวน่ารักมากลูก เรามาเล่นกันนะลูกนะ ลูบหัวลูบหัวลูบหัวลูบหลังลูบหลัง ขอลูบแก้มหน่อย พยายามลูบน้องบ่อยๆนะครับสัมผัสด้วยความรักนะครับ เก่งมากลูกมอคค่า ข้อที่หกนะครับฝึกให้นกกินอาหารจากมือนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีเลี้ยงนกให้เชื่องหกข้อ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองไปฝึกตามกันนะครับ หกวิธีนี้จะทำให้นกเนี่ยเชื่องกับเรามากเลยนะครับ ลองทำตามดูนะครับ